สวัสดีครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่ตัว คาวาซากิตัวนี้แหละครับ พอดีมี FC ฝากมาถามนะครับว่า อยากเห็นว่า ขัดหน้าเนี่ยมันขัดยังไง <laughs> อันนี้เป็นปั๊มลูกหน้านะครับพอดีประกอบทีละลูกไปอันนี้ประกอบเพิ่งเสร็จนะครับ ต่อไปก็เหลือซีกหลัง ซีกหลังก็ พอดีทีมงานไม่มีครับช่วงนี้ ยุคโควิด เลยต้องประกอบคนเดียว <laughs> นี่แหละครับ Made in Japan ตัวนี้ สำหรับ การขัดหน้านี่แหละครับ ขัดหน้าก็ไม่ต้องมีอะไรมากแล้วครับน้ำยาก็ใช้ได้สองอย่างน้ำยาบอส ก็ได้หรือเราไม่มีจริงๆแล้วก็เริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ นี่ฮะ ถ้าเกิดว่า เป็นหลุมลึกเหมือนในตัวนี้นะครับหลุมลึกมาก เนื่องจากนิ้วขาดนะครับของเดิมนิ้วขาดแล้วก็เศษก็เลยเข้ามา เพจนี้เป็นร่องเลยฮะตรงนี้เป็นร่องยาวมาเลยครับ ก็จะทำการขัดนะครับขัดให้ร่องตรงนี้มันหาย แล้วก็ให้รอยที่มันกระเทาะ รอยแผลเป็นตรงนี้ ก็นั่นแหละครับทาไป เมื่อมันไม่มี ลงน้ำยาตัวนี้ก่อนแล้วกัน ขัดก็นี่แหละครับ ฝนธรรมดานี่แหละครับ ให้อยู่ในรัศมีโค้งๆตรงนี้ ก็อย่าให้มันออกนอกรอบไปไกลเยอะ นี่แหละฮะ ขัดไปเรื่อยนะครับแล้วก็วนไม่ต้องเอาตำแหน่งเดิมนะครับ ขัดอย่างเดียว ครั้งแรกก็จะรู้สึก ฝืดๆขรุขระ เนื่องจากเม็ด น้ำยานะครับ ถ้าใครมีตังก็มีน้ำยาขัด รู้สึกจะของอริยะนะฮะ มีขาย ก็ได้นะครับซื้อน้ำยามา แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวบอส ที่เป็นสีแดงๆนั่นแหละครับอันนั้นก็ละเอียด แต่ถ้าแบบบ้านๆแล้วหน่อยก็ <laughs> ผมก็จัดตัวนี้นึกว่ามันกินเยอะนะครับ ก็ลงด้วยตัวนี้ก่อนแล้วกัน นี่แหละฮะ ฝน <laughs> นะครับ ฝนมาอย่างนี้นะครับทำอะไรมากไม่ได้ครับฝน ฝนแล้วก็ขยับมุมเปลี่ยนมุมไปเรื่อยนะครับ บางอันนี่ฝนกันเป็นวันนะครับ เอาลูกละครึ่งวันเลยแหละครับไอตัวไหนที่มันแผลเยอะๆนะครับ ลอกกันเป็นครึ่งวันก็มี นี่นะฮะเริ่ม ซ้ายบ้างขวาบ้างนะครับสลับไป ไอ้เพจนี้ก็วนหมุนไปไม่ต้องเอาที่เดิมครับ ก็พยายามให้อยู่ในรัศมีไม่ให้มันออกกว้างไปหน่อย ในรัศมีที่เป็นทองเหลืองนะครับ ฝนไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะเริ่มนิ่งและนิ่มนะฮะ ไอ้เม็ดทรายเม็ด กากเพชรก็เริ่มจะ นิ่ง ก็น่าจะประมาณสัก5 นาทีนะไอ้ตัวหนึ่ง ตีเวลาไปสัก5 นาทีอ่ะ ฝนไปเรื่อยๆ เปลี่ยนมุม พอถึง5 นาทีก็ ถ้ามันยังไม่เลอะมากก็ทาซ้ำไปเลยครับ นี่ฮะโอ้มือช่างเนาะ <laughs> ซ่อมรถมา20 ปีเลยพี่น้องเลยตั้งแต่อายุข่อย22 ปีละ จบเฮฟวี่โคราชครับอายุ22 ปีไปทำงานที่บริษัทเมโทรนะครับ ผ่านมาแล้วครับ ถึงวันนี้52 ปี สรุปแล้วผ่านมาแล้ว30 ปีครับ ไม่ได้ทำอะไรแล้วครับ <laughs> อาชีพ ขันน็อตเข้า กับคลายน็อตออกครับ <laughs> เนี่ยวันนี้ขันเข้าแล้วครับ <laughs> ขันเข้ากับ คลายน็อตชีวิต ไม่ได้ทำอะไรมากกว่านั้น นี่นะครับฝน ฝนไปเลย เนี่ยฮะฝนจนกว่า รอยขีดข่วน ตำหนิมันจะหายไปนะครับ นี่แหละครับ เคยตัวที่มันหนักๆก็เล่นกันไปตัวละ4 ชั่วโมงก็มีฮะ ฝนกันจะเมื่อยเลยฮะ หาที่นั่งที่อะไรดีๆ นะครับ นี่ฮะ สรุปก็แค่นี้นะครับ ถ้าสมมุติว่ามันเริ่มสวยงามแล้วเราก็เอาน้ำยา นี่ฮะเช็ดดูหน่อย เห็นไหม เริ่มแล้วฮะเริ่มสวยแล้วครับเพราะว่าอันนี้ผมก็ฝนมาสักชั่วโมงแล้วแหละฮะ แต่ยังไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูตอนที่สึกเยอะๆเริ่มเนียนแล้วครับ นี่ฮะ ก็คือต้องให้วงนี้หายไปหน่อย ถ้าจะให้ดีนะฮะไอ้วงนี้ เมื่อกี้มันทะลุหากันนี่เพียบเลยฮะ เริ่มได้ผลแล้วสวยเริ่มสวยงามแล้ว นี่ฮะ นี่แหละครับ เดี๋ยวครับ เช็ดแผ่นนี้ดูหน่อย แผ่นนี้ก็ ก่อนหน้านี้ก็เป็นเส้นจังเลยฮะ เริ่มเนียนแล้วครับ เริ่มเนียนเริ่มสวยแล้ว นะครับ ต่อไปก็ เอาน้ำยาบอสใส่เข้าไปนะครับ ใส่น้ำยาบอสแล้วก็ฝนเหมือนกัน เสร็จแล้วก็จะมาดูตัวนี้ครับตัว angle เนี่ย angle นี้เราก็ฝนเหมือนกันนะครับ นี่ฮะ ในกรณีที่ยังไม่มีตังค์ซื้อนะครับตรงนี้เป็นแผลเยอะ ไม่ต้องอะไรมากแล้วครับ <laughs> ใส่เข้าไปเหมือนกันนี่แหละครับ เริ่มจากกากเพชรนี่แหละครับก่อน อันนี้ก็ลอกกันเป็นวันเหมือนกันนะครับเนี่ย นี่ก็ ใส่มันลงไป นี่ครับ ใส่ก็สังเกตง่ายๆเนี่ยครับ ไอ้คอห่านนี่ไอ้ตัวนี้เหมือนห่านนะ คอห่านก็ไอ้ตรงรูตั้งนี่ใส่ให้มันถูกตำแหน่ง อันนี้ก็ไม่อะไรละมากครับ กระดกขึ้นกระดกลง ฝนขึ้นฝนลงเหมือนกันนี่แหละครับ <laughs> ตัวนี้ไม่ยากฮะ แต่ใช้เวลานาน ฝนอย่างเดียวครับ นี่ฮะ ล่อนไปเลย ไม่ซับซ้อนอะไรนะ แต่ตัวนี้ไม่มีอะไรครับตัวนี้ก็คือ ถูขึ้นถูลง กระดกนี่เลย กดแล้วกระดกไป เป็นงานใช้เวลานะครับ เพราะ ช่วงเช้านี่ฝนตัวนี้ล่อไป3 ชั่วโมง ก็ประกอบไป อีก2 ชั่วโมงประกอบเสร็จนี่ก็เลยมาเล่นฝนเริ่มฝนในตัวลูกหลัง นี่ก็ฝนมาตั้งแต่บ่ายโมงแล้วล่ะครับ อันนี้ก็บ่าย 3แล้ว4 โมงก็น่าจะ ฝนไว้ก่อนครับวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาประกอบ เดี๋ยว EP หน้าจะมาบอกเทคนิคเล็กๆนะครับในการใส่ angle ตัวนี้ แล้วก็เทคนิคในการ ประกอบมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับใส่ตัวนี้อยู่ในนี่ ไอตัวนี้ก็คือใส่ให้อยู่ในนี่ก็แค่นั้นเองครับไอตัวระวังของ ไอปั๊ม K3V เรานี่ฮะ ให้ลงในตำแหน่งเบ้านี่นะฮะ ถ้าลงอยู่ในเบ้ายังไงก็ไม่มีปัญหาครับ ที่มีปัญหากันส่วนมากเบ้าหลุดฮะ เสียงดังหน่อยครับตอนนี้อยู่ในโรงงาน <laughs> โรงงานก็ ทำโน่นทำนี่ครับช่วงนี้มันหน้าฝนครับเก็บงานเก็บรถ คันนี้ตัวเดินเสร็จแล้วครับเนี่ย เสร็จแล้ว ก็จะมีแก้ไข โอเคเรามาสรุปกันตรงนี้นะครับ สำหรับไอตัว เอียงตัวนี้ก็ นะฮะของใครถ้าขรุขระก็ฝนก็ฝนหน่อยครับฝนก่อนใส่ ก็ถ้ามันเยอะจริงๆก็ เอากากเพชรล่อมันก่อน ทีมงานสายโหดครับ โรงงานนี้ <laughs> นี่แหละครับ ฝนให้มันเริ่มสวยสักหน่อยครับ นี่ก็ ใส่ลงไป ตรงนี้ก็ให้มันถูกตำแหน่งแล้วกันนะครับ ข้างหน้าก็ไว้ข้างหน้านี่แหละฮะ โอเค ข้างหน้าก็สังเกตมีรอยมีรู น็อตล็อก กระดกลงไปอย่างนี้นะครับ ฝนอย่างเดียว พอมันเรียบๆเราก็ค่อยเอาน้ำยาบอสใส่เข้าไปอีกรอบครับน้ำยาบอสน้ำยาที่ซื้อจากอาริยะนี่ก็ได้ โอเคนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆนะครับแล้วก็ตอบคำถาม FC ด้วย ว่าพ่อใหญ่หานเขาแลบยังไงแลบ angle แลบเพจโค้งเหมือนกันนะ <laughs> ก็แลบอย่างนี้เลยเหรอครับ เนี่ยฮะกระดกไปกระดกมาแค่นี้แล้วครับ จนกว่ามันจะสวยนะครับเอาแค่สวย เอามากก็ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวกินเนื้อเหล็กไปเยอะ เอาพอประมาณก็พอประมาณ ครับพอประมาณ สำหรับตัวนี้ก็ทาน้ำยาแล้วก็ ตวัดครับตัวนี้ตวัดนะฮะ อย่างนั้นแหละครับเอาให้ รอยขีดข่วนแถวนี้ให้มันหมดไปนะครับเห็นไหม ตัวนี้เริ่มได้แล้วครับ นี่รอยขีดรอยทะลุ ไม่มีแล้ว ก็ ใช้งานไปเท่าที่จะใช้ได้นะครับ สุดๆจริงๆก็ต้องเปลี่ยนใหม่แล้วครับทุกวันนี้ไม่แพงครับ K3V ผลิตมาไม่แพงเลยเปลี่ยนได้แต่ถ้าใครยังพอใช้ได้ก็ การไป ฝากขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามสำหรับท่านที่เข้ามาชมใหม่ก็ฝากกดติดตามช่องพ่อใหญ่สังหารหน่อยนะครับ ช่างสมัยก่อนครับ <laughs> ซ่อมแต่รถเก่าๆนี่แหละครับอยู่มานาน30 ปีแล้วครับ จะมีเทคนิคอะไรเล็กๆน้อยๆก็จะนำมาเสนอในคลิปวิดีโอของช่อง YouTube สังหารกองศรีนี่แหละครับ ฝากขอบคุณฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผม